เมื่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเป็นภัยที่ไร้สัญชาติ ไร้พรมแดน และอยู่ใกล้แค่ปลายนิ้ว เพียงแค่เปิดคอมพิวเตอร์หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อจากอาชญากรรมทางไซเบอร์ได้โดยไม่รู้ตัว รวมถึงกลุ่มอาชญากรเริ่มขยายตัวเป็นองค์กรข้ามชาติกันมากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องรู้จักกัน เพียงแค่สามารถทำงานและมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ก่ออาชญากรรมได้ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีการพัฒนาทักษะในกระบวนการยุติธรรม ให้รู้เท่าทันอาชญากรอย่างต่อเนื่อง ที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่น และเกิดมิติแห่งองค์ความรู้ทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งสอดคล้องกับสภาวะการของอาชญากรรมในยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จึงได้มีการจัดประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ สาม ในหัวข้อวิจัย เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่องานยุติธรรมล้ำสมัย ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจจังหวัดนครปฐม โดยมีพลตำรวจโทปิยะอุทาโย ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธี
ขออนุญาตเล่าสั้นๆ สองสามประเด็น ซึ่งผมว่าในรายละเอียดของงานเนี่ยท่านคณบดีคณะนิติวิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้แล้วครับ เมื่อวานมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์ ซึ่งผมเชื่อว่าการจัดสัมมนาวันนี้ จะเป็นคำตอบ ของประเทศไทยต่อไป เหตุการณ์ที่หนึ่งครับ มีแฮกเกอร์เข้าไปทำลายระบบของ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นะครับน่าจะเกิดก่อให้เกิดความเสียหาย พอสมควร ยังดีครับที่กระบวนการทำงานต่างๆในบางส่วนของระบบโรงพยาบาลยังมี ระบบ backup บางส่วน การผ่าตัดหรือกรณีการดูแลรักษาของ ผู้ป่วย ที่มีเหตุร้ายแรงต่างๆเช่นการฟอกไตต่างๆนั้น ยังสามารถดำเนินการได้อยู่ แต่ข้อมูลพื้นฐานอื่นๆนั้นถูกทำลายจนหมด เรื่องที่สองครับ เมื่อวานศูนย์ที่รับผิดชอบงานเทคโนโลยีสารสนเทศ ไปติดตามจับกลุ่ม บริษัทแห่งหนึ่งครับ มีการ จัดวางอย่างเป็นระบบในการปั่นยอดไลค์ครับเพลงนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยล้านวิว เครื่องสำอางชิ้นนี้มีคนใช้อยู่ประมาณแสนวิว นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ นี่คือโลกของวันนี้ครับ เข้าไปตกใจนะครับ ห้องเล็กนิดเดียวครับประมาณสี่คูณสี่ตารางสี่คูณสี่เมตรสิบหกตารางเมตร มีโทรศัพท์อยู่ในนั้นพันกว่าเครื่องครับ เจ้าที่กดบนจอคอมพิวเตอร์เหมือนเราดูในหนังเลยครับ มีที่อย่างเดียวครับกดครับ เพราะฉะนั้นยอดไลค์ยอดวิวที่ปรากฏในสายตาของเรานั่นน่ะ น่าสนใจไหมครับ เรื่องที่สามครับ วันที่เก้าเดือนเก้าเมื่อวาน ทั่วโลก ก็จะเป็นวันที่มีการจับจ่ายใช้สอย อาลีบาบาของแจ็คหม่าจะขายของได้เยอะที่สุดอะเมื่อวาน เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่ธนาคารหลายแห่ง ต้องส่งข้อความไปยัง ผู้ใช้บริการ ว่า หมายเลขบัตรเครดิตของท่านที่ลงท้ายด้วยหมายเลขสี่แปดสี่แปด มีการธุรกรรมที่ผิดปกติเกิดขึ้น ผมไม่เชื่อผมไม่ไม่มั่นใจว่าในห้องนี้มีหรือเปล่าแต่ผมมาโดน ด้วยตัวเอง ในฐานะที่ผมคิดว่าแฮกเกอร์คงทดลองครับผมเป็นผู้อำนวยการในการจัดการเรื่องของการปราบปรามนี้นอกระบบครับ ทดสอบผมเลย เมื่อวานบัตรเครดิตของผมสี่ใบนะถูก ถูก freeze ไปเลยนะครับ เพราะ search ง่ายมากครับปิยะอุทาโยแค่นี้ แล้วก็เจาะระบบแบงก์ผมไม่มั่นใจว่ายังไงเดี๋ยวคงต้องต้องว่ากันอีกส่วนหนึ่ง สามเหตุการณ์นี้ผมเชื่อว่าน่าจะเพียงพอที่จะไม่เห็นความสำคัญของ อาชญากรรมยุคใหม่ปัจจุบันที่เกิดขึ้น วันนี้น้องเรียนร้อยอยู่ข้างหลังเนี่ยปีหนึ่ง เนื้อหาหลักสูตรต่างๆนั้นท่านนายกสภาการศึกษาและคณะนั้น ได้กรุณาปรับรูปแบบหลักสูตรต่างๆที่สอดคล้องกับอาชญากรรมที่ว่า แต่เชื่อไหมครับ สามเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยหลักสูตรที่เราว่าอยู่เนี่ยยังตามไม่ทันเลยครับเนี่ย เพราะฉะนั้นอาชญากรรมในปัจจุบันนั้นจะเดินกว่าเดิน ไปข้างหน้ากับกระบวนการยุติธรรมอย่างน้อยหนึ่งก้าวเสมอครับ ตั้งแต่อดีตมาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณท่านผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ผู้บริหารและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะนิติวิทยาศาสตร์ที่ได้เริ่มเรื่องต่างๆเหล่านี้นั้นตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนหน้าผมจะมารับตำแหน่งนี้เมื่อสามสิบปีก่อนได้เห็นความเจริญเติบโตได้เห็น น้องๆพี่ๆเพื่อนๆหรือ นะครับผู้มีประสบการณ์จากแวดวงต่างๆเข้ามาร่วมจัดเทศกาลต่างๆในวันนี้ ผมเชื่อว่าเป็นการขับเคลื่อนหรือจุดประกายอย่างสำคัญ วันนี้สิ่งที่ท่านนายกสภาการศึกษาและท่านผู้บัญชาการชาติได้วางแนวทางไว้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง พื้นที่สามร้อยไร่ด้านหลังโรงเรียนร้อยตำรวจปัจจุบันนั้น ผมว่าไม่เกินอีกสามอีกห้าเดือน สามารถเปิดที่จะรองรับเป็น Law Enforcement Academy สามารถเป็นแหล่งที่จะรองรับสถาบันบังคับใช้กฎหมายผมไม่มั่นใจว่าเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นอาจจะทั้งอาเซียนด้วยก็ได้ ท่านผู้บัญชาการและรองผู้บัญชาการได้ จัดการดำเนินการก่อสร้างบริเวณด้านหลังเป็นเมืองจำลอง พร้อมพลักนะครับมีสถานีรถไฟใต้ดินด้วยนะครับ โลตัสยังมีนะครับ นะครับปั๊มน้ำมันต่างๆมีหมด จำลองภูมิประเทศทั้งในเมืองชนบท และบริเวณชายแดนไว้ด้วย เพราะฉะนั้นผมฝากเชิญชวนนะครับ ท่านที่รับผิดชอบในงานเกี่ยวเรื่องการบังคับใช้กฎหมายอยู่ โรงเรียนตำรวจนั้นมีนิยามหรือการปฏิบัติการต่างๆนั้นกว้างขวางเกินกว่าคำว่าเป็นสถาบันของตำรวจเท่านั้นแต่เป็นของคนไทยทุกคนครับ
เวทีระดับชาติครั้งนี้มีผลงานวิจัยที่ได้รับการคัดเลือกจำนวน ยี่สิบสาม เรื่อง แบ่งเป็น สาม สาขา ได้แก่สาขาอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม จำนวน สิบ เรื่อง สาขานิติวิทยาศาสตร์ จำนวน สี่ เรื่อง และสาขานิติศาสตร์ จำนวน เก้า เรื่อง อาทิ การพัฒนาการตรวจหาลายนิ้วมือแฝงบนวัตถุพยานจำพวกผ้า การปรากฏขึ้นของลายนิ้วมือแฝงบนกระดาษเอกสาร แปดสิบ แกรมที่เปียกน้ำรวมถึงแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บและรวบรวมพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ แนวทางการจัดทำนโยบายยุทธศาสตร์แผนแม่บท และแผนปฏิบัติการด้านคนหาย คนนิรนามและศพนิรนาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทคนิคการซักถามของ เอฟ บี ไอ และกระบวนการแสวงหาประโยชน์จากสื่อลามกเด็ก รวมถึงมีบทความดีเด่นที่ได้รับรางวัล สาม เรื่องคือเรื่องการพัฒนาและส่งเสริมนวัตกรรมทางกฎหมาย นิติวิทยาศาสตร์ และฐานข้อมูล เพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของการอำนวยความยุติธรรมสำหรับเด็กและเยาวชน รวมถึงเรื่องโปรแกรมวิเคราะห์อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดของเด็กและเยาวชน และเรื่องการลงโทษทางอาญาวิถีใหม่ในยุคโควิด สิบเก้า ซึ่งการประชุมวิชาการครั้งนี้จะนำไปสู่การเกิดนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะช่วยแก้ปัญหาอาชญากรรมให้ได้รับข้อสรุปที่รวดเร็ว แม่นยำ และมีประสิทธิภาพมากที่สุด พรสวรรค์จารุพันธ์ รายงาน